สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่เกม Grounded นั่นเองค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราทำตัวนี่เครื่องโม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวล้อหมุนนั่นเองค่ะ เราเอาล้อหมุนไปวิจัยได้ไหมเอ่ย โอ้ ปุลิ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 เรียบร้อย ธนูแมลง กิดเขี้ยวแมงมุม ตัวเก็บน้ำค้าง ขวานแมลงนะคะ อ่ะ วิเคราะห์ ดินเหนียว โอเค เอาติดผนัง ฐานดินเหนียว โอเคค่ะ อันนี้คือดีมากเลยทุกคน คือแบบเรามีตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะแผ่นหญ้า เราก็เอามาทำเส้นใยได้เหมือนกัน เราขาดมันค่อนข้างเยอะนะ เชือกหยาบเราขาดบ่อยมาก ตัวเก็บน้ำค้าง ก้านวัชพืชกับเชือกไหม หาไม่ยาก แต่เราขอนอนก่อนได้ไหมเอ่ย ตื่นตอน 7 โมง ได้เลย โอเค 7 โมงเช้านะคะ เรียบร้อย ภารกิจก็คือไปหาก้านวัชพืช โอเค เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะ โอ้ ก้านวัชพืชอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอ้ย กระโดดไม่ขึ้น โอ้ย โอเค อันนี้นะคะ เตมิน่าหมดรอสักครู่ อันนี้หญ้าแห้ง อันนี้ก็หญ้าแห้ง อันนี้ตอนนี้ โอ้ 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 ร่วงตรงนี้หมดเลย โอ้ เอาเก็บให้หมดแล้วกันนะ ไปแล้วจ้า เอาเท่าที่แบกไปได้นะ อ๋อ ตอนนี้หิว หิว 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 กินงำ งำ ต้องการ 5 อันค่ะ อีก 2 จองคิวให้แล้วฮะ ตัวนี้เอามาทำอะไรได้อะลองดู เรายังไม่เคยกินพืชข้นเหนียวเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันเอามาทำอะไรได้ อยากรู้ก็โอเค ลองดู เดี๋ยวเราหาเห็ดแถวนี้ดูก่อนนะคะตึ๊บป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 ึ๊บน้องเห็ด น้องเห็ด เราหิว ขอเนื้อหน่อยนะ อ้าว ของเต็ม นี่แต่ของที่จำเป็นน่ะ งั้นเอาวาง เอาไปแค่นี้ก็ได้ มันบอกว่าเต็มแล้วอะ เราขอเก็บของก่อนละกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดอยากได้อะไรแล้วจะออกมาหยิบละกัน อันนี้เสร็จแล้ว มีเคาะตุ๊ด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  อู้อิดเห็ดเหรออ๋อ มีดก้อนกวด ท่องเหงือก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ทำอะไรได้ ใส่คืออะไรอ่ะ ไม่เอา เปลี่ยนดอกลิเลออนใหม่ด้วย ก้านวัชพืชกับเชือกไหม เชือกไหม 3 อันยังไม่พอเหรอ ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เรามีเชือกไหมมากกว่านั้นเหรอ แสดงว่าเราต้องไปเอาใยแมงมุมมาอีกสินะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตุนอาหารก่อนละกัน ใน part นี้น่าจะจบด้วยการที่เรา ทำที่กักเก็บน้ำค้างนะคะ ทีนี้เราจะไม่ต้องเดินหาไปทั่ว เชือกไหมขาดอีก1อัน โอเคนะ เดี๋ยวเราไป เก็บเจ้า เส้นใย ตรงโอ๊ตตรงนู้น ก่อน ตรงนู้นมันมีเยอะ เดี๋ยวเราจะกลับมานะฮะ ทำเวลาหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะมืดเอาซะก่อน ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งตื่นขึ้นมาก็เถอะ ทางฝั่งนี้หรือเปล่าเอ่ย ที่มีใยแมงมุมเยอะๆน่ะ ดูเหมือนจะไม่ใช่แฮะ อุ๊ยอุ๊ย กดชิปไม่ทัน หินกรวด ขอทุบหน่อยนะครับ ทางฝั่งนู้นใช่ไหมที่มีใยแมงมุมเยอะๆ แล้วก็มี คนเฝ้าอยู่ โอ้ มีพอดีเลย หิวน้ำ อร่อย ว้าย แมงมุมไล่ตามล่ะ ไม่ตามมาแล้วแหละ เราสามารถทำก้อนอิฐจากเห็ดได้ด้วยนะ ว้าว มับ อร่อยเลย ว่าแต่พวกหินพวกนั้นน่ะ มันต้องหาจากไหนอะ พวกเศษหินแปลกๆอะ ที่เอาไว้คราฟ กลับมาแล้วครับผม เชือกใยไหมทำเลย ตะกอนด้วง ใบ clover เรามีใบ clover อยู่นะ โอเค ได้นี้มาแล้ว ตุ๊บ เรียบร้อย ซดไม่ได้ ไม่มีน้ำ อย่างนี้ก็ต้องมีแก้วใช่ไหมล่ะ น้ำผลไม้เพิ่มพลังอันเนี้ยดีนะ เพิ่มค่า stamina ด้วย ได้หรือยังเอ่ย ติ๊กถูก แสดงว่าได้แล้ว ต่อไป ที่เก็บน้ำค้างเรา ก้อนกรวด8 เชือกหยาบ ก้านวัชพืช ง่ายๆเลย ก้อนกรวด นี่ เรามีอันนี้ให้แหละ จริงๆเราครับเองกับมือเราก็ได้ มีอะไรอีกนะ ก้านวัชพืชอยู่ตรงนี้ 6เลยเหรอ โอ้ยเรามี6พอดี แต่เราแบกได้แค่นี้ เราแบกได้แค่นี้ เอามาไว้ก่อนเฉยๆได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรื่องของการต่อเติมเราต่อเติมเองอ่ะ อันนี้แหละ เรียบร้อย แล้วก็ได้ที่กักเก็บน้ำแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราขอคราฟคบเพลิงก่อนละกัน ก้อนหญ้าแห้ง เชือกหยาบ แล้วก็ก้านพืชนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาเลย คบเพลิงได้แล้ว เราชอบเห็นแมลงเต่าทองเดินแถวนี้บ่อยๆนะ พอเรามีไอ้เจ้านี่คือแมลงเต่าทองก็หายไปเลย เจ้าเห็ดตัวนี้เป็นโพสิชันที่ดีที่จะต่อสู้ เพราะว่าไม่มีตัวอะไรปีนขึ้นมาได้ โอ้โห อุ้ย เห็ดตรงนี้สวยมาก แต่มันเป็นหมอกทุกคน ก้นน้องมีอะไรติดด้วยอ่ะ อู้อู้อู้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโดนพิษ โอ้ เดี๋ยวนะ หน้ากากกันแก๊สมันใช้อะไรบ้างนะ แมลงตัวแบนเหรอ เรายังไม่เคยเห็นแมลงตัวแบนเลย โอ้ my god นั่นมันอะไร โอ้ เฮ้ยมันสู้กันเหรอ โอ้ โอ้โห มันสู้กัน มันสู้กันทุกคน โอ้ย โอ้ย มดตายหมดเลย อย่าไปยอมแพ้สิหนู ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน หุยหุยหุยมันมึน มันติดมึน เดี๋ยวเรายิงช่วย เดี๋ยวเรายิงช่วย โอ้ย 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 อ้าว เราไม่น่าเลยนะ น่าจะแบบ last shot อันสุดท้ายทุกคน ปักเข้าไปปาขวานจามเข้าไปตรงหน้า อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ตำแหน่งรังมดด้วย เฮ้ย อะไรเจออะ ตัวอะไรเจอเรา มดทหารทุกคน โอ้ย นี่มันแหล่งรังมดชัดเลย ดูดิมันกินศพเพื่อนใช่ไหม เออ ใช่ มันกินศพเพื่อน มีแต่มดงานอะ นอนอยู่ ตัวนี้แหละ มันนอนอยู่ กินอะไรอยู่อะ นายมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมดทหารเจอ ไม่ใช่ <gasps> มดทหารอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยังจังหวะนี้ยังจังหวะนี้ยังลองเชิงอยู่ลองเชิงอยู่ เว้ย ข้างหลังมาเจ้ามดทหาร เราควรพักเบรกไว้แค่นี้นะ โว้ย หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว <gasps> โอ้ my god เจอรังมันอีก โอเค รอดพ้นแล้ว เรามานั่งดูสงคราม อุ้ย นี่แหละที่เราต้องการทุกคน เราจะฆ่ามันยังไง ดูดิ ขนาดมดด้วยกันเองยังตายเลยอะ ว้า เห็ดที่เติบโตจากพวกพิษมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าๆเนาะ ไม่น่าแถบนี้ถึงหญ้าแห้ง ค่าสมอง ไซเอน ลูกเบสบอลอยู่นี่แสดงว่าอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ทางกลับบ้านใช่ไหม เออ ใช่ใช่ ตรงนี้แหละไม่ไกลมากเนี่ย อุ้ย อยู่หลังบ้านเราเลยเหรอ บ้านเราอยู่นี่เองทุกคนเนี่ย กลับเข้าบ้านก่อน กลับเข้าบ้านก่อน <laughs> เปลี่ยนจุดเซฟก่อน มันอยู่หลังบ้านเราเลย เนี่ยทุกคนมันอยู่หลังบ้านฝั่งเนี้ย เรา เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้โห อะไรครับได้มั่งอ่ะ จากเจ้า เพราะว่าเรามีเจ้าเนี่ยเยอะ ต้อง3อันเนี่ย อยากได้แมลงเต่าทอง แล้วก็ว่าทำไมมดถึงเยอะ อยู่ใกล้รังนี่เองบ้านเราอ่ะ อยู่หลังบ้านเลย อันนี้คือรังมดใช่ไหม เดินต่อไปอีกก็จะกลายเป็น แมลงตัวแบน โห ชิวๆเลย แต่เราเพิ่งสังเกตค่าอาหารกับค่าน้ำเรา โอเค Healing for Fresh ไปไป เราย่างตัวมอสเอาไว้ฮะ ถึงตอนนี้ที่นี่ยังไม่ใช่บ้านเราจริงๆก็เหอะ แต่ว่ามันก็เป็นสถานที่พักชั่วคราวที่ สุดยอดเท่าที่เคยเป็นมาเลย จริงๆอยากได้ โอ้ ลูกดอกเหลืออยู่เท่านี้เอง ไอ้ตรงแท่งไม้ตรงนั้นคือ ที่ที่อยู่ของแมลงตัวแบนนะ ดูที่ ไม่รู้ว่ามันพ่นใส่ตัวอะไรอยู่ทุกคน เสียงมันพ่นน่ะ แต่ว่านี่ถิ่นมัน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันแบะเลย โอ๊ย โอ้ดักแด้ติดเชื้อ อะไรอ่ะ อะไรระเบิด มีดักแด้ติดเชื้อด้วยทุกคน เห็ดพวกนี้มัน อันนี้ถิ่นตัวอะไร โอ้ย ค่า stamina หมด แค่ธนูดอกเดียวก็จอดแล้วอะตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ อันถิ่นแมลงตัวแบน แมลงเต่าทองกับแมลงตัวแบนนะวันเนี้ย แต่ทุกคนมันแบบแบะอีกแล้วอะ มันตายแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนั้นอ่ะ ต้องบอกว่าดักแด้ติดเชื้อ ไอตัวนี้มันตายแล้วใช่ปะ เฮ้ย ดักแด้ติดเชื้อคือตัวนั้น เนี่ยทุกคนดูดิ แต่ตัวเนี้ยตายแล้วไอตัวเนี้ย ลองเชิง ลองเชิง เราตกลงไปเราตายแน่เลยทุกคน ไม่ตายเพราะพิษก็ตายเพราะแมลงอ่ะ เราจะลองเชิงเอาอะไรตกลงไปก่อน อุ้ย เฮ้ย เสียงอะไรระเบิดอีกแล้ว เฮ้ย เราอยากได้แมลงตัวนั้นน่ะ มันตายแล้วทุกคน ตัวนี้ก็สนุกกับการที่ทำเห็ดระเบิด มันกลายพันธุ์เหรอ มันกลายพันธุ์ เราอยากเห็นแมลงตัวแบนกับมดสู้กันอีกอะ แมลงเต่าทองกับมดเหรอ <gasps> ทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย มันเห็นเรา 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 เราอยากไปกระตุ้นเครื่องนั้นจัง มันจะทำให้พวกรังมดแตกตื่นทุกคน ตอนนั้นเราก็ทำเครื่องมันแตก ซ่อมไงอะ การซ่อมแซมที่จำเป็น ต้องคราฟที่ซ่อมแซมไหมหรือยังไง โอ้ เราอยากเห็นทหารมดแดงกับเจ้าแมลงตัวแบนสู้กันอีกอะ ดูดิ อุ้ย มีมดตาย อุ้ย ตาแดง ต้องล่อมันไหม ขอดูหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ถิ่นมันเลยอะ รังมัน แล้วอย่างนี้จะสู้ยังไงอะ มันก็จะติด เฮ้ยมันก็ติดเครื่องนี่ไงทุกคนมันติดเครื่อง ติดเครื่องเหรอ อุ้ยอุ้ย มันไม่โดน ดอกที่สองดอกที่สาม ตำแหน่งนี้แหละ ตำแหน่งนี้แหละ ตายซะถึงจะแค่สะกิดก็เหอะโอ้ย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  ลูกธนูเราหมดแล้วสิทุกคน ถ้าเราปาเข้าไปมันจะติดสถานะมึนไหมอะ เอ้ย เอ้ย เราจะวิ่งเข้าไปเก็บสักหน่อยแล้วก็ออกถอยออกมา โดนทีเดียวตายเลย โหดมากทีเดียวตายอ่ะ เฮ้ยแต่แผนการเมื่อกี้คือดีนะถ้าเรามีสแต็กสักประมาณ20กว่าอันนะทุกคน <laughs> แบบประมาณ 2-3 ชุด 4-5 ชุดอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลับมาไฟแบบเมื่อกี้ต่ออ่ะเราว่าได้นะเลือดมันหายไปเกินครึ่งหลอดแล้วด้วยซ้ำได้เลย เดี๋ยวเราขอ ไปเก็บเข็มก่อน <gasps> เฮ้ย แบบไม่แก้ดีทุกคนดีดีแผนการดีแต่เราต้องไปเก็บ ไอ้เจ้าเนี่ยมาก่อน เพราะว่าไอ้ลูกดอกเราอยู่ตรงไหนอ่ะ โอเคได้เดี๋ยวเราขอไปฟาร์มก่อนทุกคนไปเก็บไอ้ตัวเข็มมาก่อน <gasps> โอ้ my god ไม่เป็นไรเรา ว่ายน้ำไปก็ได้น้ำมันกระเพื่อมลูกออสจะเจอไหมอะเข็มอยู่ฝั่งนู้นอยู่ไหนนะอุ้ย เจอ โอ้ อยากได้โล่เนื้อจังเลยเราชอบเป็นสายลอยนะแต่แบบว่าสายลอยที่เป็นสายแทงอะเราไปเก็บเข็มก่อนอุ้ย โอ้ยติดไปคอมเมอร์โอ้ย ขอตีหน่อยนะ ฉันกลับมาที่นี่อีกแล้วมาเก็บเข็มครับ จะเก็บไปเยอะๆเลยรอบเนี้ย ต้องเก็บของ กินกิน กิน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  กินให้มันหมด เห็นบอกว่ามันเล็งแล้วก็เก็บตรงใบได้ นี่ไง ไปเก็บไปเยอะๆเลยรอบเนี้ย ทิ้งอะไรดีอันเนี้ยมันไม่จำเป็นอะอีหัวมดแดงเนี่ย งั้นเราก็วางไว้แถวนี้ก่อนนะก้อนกรวดนี้ก็วาง ช่องเก็บของเต็มเหรอ เราบอกแล้วไงว่าเราจะเก็บไปให้เยอะที่สุด แมลงเต่าทองดูเหมือนจะเป็นมิตรกับทุกชนิดเลยนะ โอเค เดินทางกลับบ้าน นี่ทุกคนดูเราเก็บมาสิ ขนาดนี้เลยนะ ไหน ยังเยอะไม่พอ โอเค อยู่นี่ อยู่นี่ ทุกคน อยู่นี่ เครื่องอยู่นั่น มาเลย พร้อม มา พร้อมบอกเลย พร้อม ไม่เห็นไล่ตามมาเลย <gasps> มันไม่ติด มันไม่ติด ตัวนี้ฉลาด โอ้ย ไม่ได้ แกต้องติด ไม่ต้อง เห็นนี่ไหม ตาบอดเก่งนะเราอ่ะ ฮะ ฮะ อ้าว เอาเหรอ ติดอยู่ตรงนู้นเหรอ อ้าว ทีนี้แหละ เสร็จฉันล่ะ ตาย ตาย ได้ทุกวันอะได้ทั้งวันอะบอกเลยวันเนี้ย ตุนน้ำตุนอาหารนะพร้อม อ่ะ กินน้ำโชว์ เอาดิ ได้ทั้งวันอะ มันจะตายแล้วทุกคน เอ้ย ตายไปซะ เออ ชิ้นส่วนตัวแบนได้เรียบร้อย ไหนไหน เราจะคราฟอะไรนะ เราจะคราฟอะไรนะทุกคน <laughs> อ่ะ โอ้ ตัวลิ้นมีเยอะแยะ เราคราฟหน้ากากกันแก๊สนี่เอง ทีนี้ก็ แมลงเต่าทอง แมลงเต่าทอง เราทำหน้ากากกันแก๊สได้แล้วทุกคน ของเราพร้อมนะ แต่ว่ายังไม่ได้คราฟ อุ้ย อย่างนี้ก็สวยดิ ได้ทั้งวันน่ะ ได้ทั้งวันน่ะบอกเลย อย่ากระโดดขึ้นมาไม่ได้ มันติดขอบ ทางนี้ ทางนี้จ้า อย่าถอยจ้า อย่าถอยจ้า อย่าฉลาดกระโดดขึ้นมาตรงนั้น ทางนี้ ทางนี้ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ เอ้ย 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 เออ สู้กัน สู้กันอย่างนั้น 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 เอาดิ ติดสถานะมึน ยิงดิ ยิงต่อดิ ตาย ตายยังไงหนูก็ตายลูก ทีนี้แหละ โอ้ย เรียบร้อย โอเค โอเค หนีก่อน หนีก่อน หนีก่อนทุกคน หนีก่อน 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 เราหนีได้ เราหนีได้ หนีซ่อนตัว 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 ซ่อนตัวสายตามันก่อน แล้วเรากลับไปเก็บ ยังไงมันก็กลับเข้ารังมัน โอ้ย ขอลูกศรคืนนะครับ จะเข้ามาเหรอ พร้อมยิงนะ ขู่ไปหมดอะ ทำเป็นใหญ่ ขู่ไปหมด ตาย เอาดิ ฟาด มาเหรอ มาเหรอ จอมทำลายมด <laughs> ทุกคน จอมทำลายมดล่ะ ได้ฉายาใหม่เลยอะ บอกแล้วว่าผมเทพ ผมบอกเลย ผมฟาร์มได้ทั้งวันน่ะ อุ้ยสายหลอยมันโคตรเจ๋งเลย เรามาเก็บลูกธนู เราเก็บลูกศร อย่าสนใจเราเลย เราแค่ไม่เก็บลูกศร แต่เราก็ไปแล้ว ว้าว ไม่เห็นหรอ ชิวๆ กลับบ้าน ได้ชิ้นส่วนแมลงเต่าทอง ไหนขอดูของหน่อย นี่ ได้ตั้ง4ชิ้นแน่ แถมได้ตัวมดอาหารเพิ่มด้วย มาเลย ไม่กลัวเลยแล้ว บ้าน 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 อ้าว ผมมีอะไรให้ดูละทุกคนอ่ะ โอ้ย ก็ต้องกินอาหารก่อนไหม กินก่อนไหม ก็คือตักสิครับ โอเคทุกคนวันนี้นะคะ ภารกิจล่าเต่าทองก็สำเร็จนะคะ แถมยังได้ตัว ชิ้นส่วนตัวแบนพร้อมมาด้วย แถมได้ตัว หัว ขากรรไกรมดแดงเพิ่มนะคะ ก็คือล่าจากการล่ามดทหารเนาะ โอเค เดี๋ยวใน part หน้านะคะ เราอาจจะมาทำอะไรต่อก็ติดตามชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย